มีตู้ไหนน่าสนไหมคะ
ตัวนี้ป่ะสีม่วงป่ะ
คุโรมินะคะ
ได้ไหม
ดูเหมือนมันจะนอนอย่างนี้มาตั้งแต่อาทิตย์ที่แล้วคุโรมิ
เห็นป้าบอกตู้นี้
เอาว่าไงลูก อ๋อตัวนี้เหรอคะมีสีขาวอันนี้กับอันนี้ค่ะ
งั้นเอาชมพูค่ะ My Melody
แต่ว่ามันก็กลมๆนะคะก็
ความน่ารักเป็นเหตุ นี่มุดเขาจะ
ความน่ารักนี่ชวนให้เสียทรัพย์เสมอนะคะ
แต่ว่าถ้าเกิดหนูคีบไม่ได้เหมือนจ่ายร้อย
ก็ไปตู้อื่นนะคะ
เปล่าถ้าหนูคีบไม่ได้เลยได้จ่าย100เอามันฝรั่งทอดใช่ปะ
ใช่ ซ้ายอีก มันไม่เข้าปล่องหรอก
ประมาณนี้ค่ะ
ค่ะ ขอให้เข้าเหลี่ยมดีๆนะคะ ขอให้ล็อกให้อยู่แล้วก็ลงปล่องไปเลยนะคะนั่นยังไม่ทันถึงไหน
อ้าว เออหนูไม่เอาจริงๆละ
จะลองคุโรมิอีกทีไหมคะ จากครั้งที่แล้วที่พลาดไป
ใช่มันน่ารักอ่ะอยากลองอีกรอบ
อ๋อมีตัวนั่นแหละค่ะที่โดเดขึ้นมา ลองก่อนนะคะ
ประมาณนี้ไหมคะ
อ่ะ ขอให้มันขึ้นมานะคะเดี๋ยวว่ากันใหม่
อ้าว
อ้าว อ้าว
โอ้ยแม่ดู แม่ สุดยอด
เฮ้ยหนูได้แล้วคุณโรมี
นี่ครั้งที่แล้วคุโรมินะคะวันนี้ได้เลยนะคะ
ได้แล้ว
ให้กับตัวเองเขาชอบ
โอ้ในที่สุดค่ะ
ตัวไหนได้อีก
ไม่มีแล้วค่ะ
ก็มีกระต่ายขาวที่อยู่ข้างหน้าก็
กระต่ายขาว
โอ้ได้แล้วคุณโรมีในที่สุด
พอดู มีโอกาส
โอ้ดีใจด้วย
อยากได้มาตั้งหลายอาทิตย์
อ๋อ
โอมาเตโต
อันนี้หยอดต่อเลยเหรอคะ
อยากได้กระต่ายอีกอะค่ะ
อยากเอากระต่ายนะคะ และอันนู้นข้างๆตรงนู้นนี่ใกล้ๆฮังนี่ตัวอะไร Doctor Strange หรือเปล่าก็น่ารักอยู่นะ
หนูว่าอยากได้เป็นไม่หน้าตาอย่างนี้นะ
เพราะอะไรไข่ปลามาอยู่จำได้อยู่พาลงมาเล่น
แกรกขึ้นไหมคะไม่ขึ้นไม่ขึ้นไม่ขึ้นจบแล้ว
ไม่ได้
อันนี้อวดลูกอยู่เหรอคะ
คะยังไม่ได้ถ่ายรูปเลยค่ะ
อ๋อคิดได้ตัวเดียวว่าอวดเลย อันนี้คุกกี้มอนเตอร์นะคะ
ไม่ใช่ค่ะคุกกี้เฉย
เฮ้ย
คุกกี้รันนะคะ
ไม่เอ๊ะไม่น่าใช่นะ
ใช่ดีเนี่ยตัวพระเอก
หรอ
อ่ะ
ประมาณนี้นะคะ
เหลี่ยมไหนไม่รู้แต่ขาหมุนแน่นอนอ่ะเข้าสวยอยู่นะคะ ประคองแม่เฮ้ยแต่ใกล้นะ
อ้าว ใกล้เหรอ
เนี่ยนอนชิดปล่องเลย
รอบก็ได้ค่ะ
เนี่ยแล้วพอหยอดอีกทีหนึ่งเราก็จะกระเด้งโดนปล่องแล้วก็กลับไปนอนข้างนอก นี่นะคะนอนอย่างนี้ส่วนใหญ่
ประมาณนี้นะคะ
มักจะกระแทกปล่องแล้วก็กลับไปที่เดิม
อย่างนี้นะคะ
ซ้ายนิดนึงค่ะ เข้าไหมคะไม่ได้นะคะขาประคองไม่ค่อยไอ้นี่เท่าไหร่
แง น่าได้นะเนี่ย
น่าได้นะเนี่ย หรือจะเก็บไปเอาตู้ที่มีความหวังมากกว่านี้ก่อน
ขออีกสักทีได้ไหมคะ
อีกสักเหรียญนะคะ
ทำไมมันอยู่ๆก็ร่วงไง
ลงหน่อยลงหน่อย เยอะไปเยอะไป
ประมาณนี้ค่ะ
ค่ะ นับไม่ทันนะคะอาจจะไม่อยู่
เอ้ยเกือบแล้วอ่ะเกือบแล้วเกือบแล้ว
โอ้ยเกือบแล้วเกือบแล้วเกือบแล้ว เกือบแล้วเกือบแล้วเกือบแล้ว
อีกสักเหรียญไหมคะ4 เหรียญสุดท้าย
ค่ะ
พ่อลุ้นมากกว่าลูกอีก
ทำไมมันเหลือเข้าอย่างไงค่ะ
เพราะตัวนี้ป้าชอบ
คือทรงมันได้ไงทรงมันมีโอกาส
ใช่ เพิ่งหลุดตะเกียงเนาะ
ประมาณนี้นะคะ
ประมาณนั้นค่ะ นะ อือหือ แม่ เอาอะไรคะ
นี่ค่ะ
อันนี้คือ
ไม้มอนสเตอร์
ไม้วอซอฟสกี้นะคะ เอาทางตรงเลยนะคะ
ค่ะอันนี้
กลางอย่างเดียวไม่ต้องคิดเยอะไม้ไม่แขนขาเป็นผ้าบางๆไม่ช่วยประคองอะไรอยู่แล้ว
อ่ะ
แห
นี่ก็จะได้
เดี๋ยวนะเดี๋ยวนะ
ม
เดี๋ยวนะอะ
เอาใกล้ไปกว่าเดิมคีบไม่ได้
แต่เวลายังมีป้ายช่วยประคอง
ถามจริงปะ อย่างเงี้ยนะ
ไม่งั้นหนูก็เอา45หนีไป45
อ้าว
โอ
อ้าว้ สองอ้าวเลย
ทำเสียงอ้าวเหมือนแบบ
อ้าว
ตกใจเหมือนไม่ได้ตั้งใจ
มาไงเออ
เหรียญสุดท้ายเอาคนแคะนะคะ
เล่นตามสั่งเลยเนี่ย
เล่นอาสั่งครับแล้วทำไมไม่เอาตามใจตัวเอง
ก็มันอันนี้มันน่าสนสุดอะ ตัวนี้เลยได้ไหมอะ
ไม่รู้ค่ะกลมๆอย่างนี้อึ๊ก
ไม่ได้
นี่
เอาเถอะค่ะ101 2ตัวก็ถือว่าสุดยอดแล้ว
อ๋อ
วันนี้คุโรมิคือดีใจที่สุดแล้วค่ะ อันนี้คือที่สุดจริง
ใช่อย่างน่ารัก
นี่คุโรมิน่ารัก
ๆคือที่สุดจริงๆค่ะ วันนี้ก็พอแค่นี้ค่ะวันเด็กได้2ตัว
อ๋อ คีบให้ตัวเองได้เลยนะคะ
โอ้
ค่ะ